อ๋อทำได้แล้ววันนี้ทำได้แล้วทำได้แล้ว
วันนี้คั่วเป็ดกับพี่น้องครับ สองวีตี้เจ้าวีตี้บ้านบ้าน by ตาเล็ก วันนี้พบกับคั่วเป็ดอีกแล้วครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
วันนี้คั่วเป็ดกี่ตัวครับวันนี้ครับ กี่ตัวกี่ตัว
วันนี้ได้มาสามตัวครับ
ฮะ
ตั้งพิเศษมาเลยครับ
ชัดเจนชัดเจน
เอาตัวเศร้าๆสิบแปดสิบเก้ายี่สิบประมาณนั้นเลยครับ
ฮ่าฮ่าเครื่องแกงครับพี่น้องเครื่องแกงทิมเองครับ ทิมเองไม่มีแบรนด์ของใครครับอันนี้แบรนด์ของแม่ผมเอง ทิมเองครับสี่ครก กุบเติบครับพี่น้องกุบเติบ กุบเติบใส่เม็ดสักเดียวชัดเจนครับพี่น้องครับ เป็ด ผู้รู้ผู้รุดแน่นอนออกพี่น้องเออโต้ย ไม่เปียเออปะลุง เปียไหมเปียไหมให้ยกมือเลยที่ เอาจัดเจนจัดเจน อ่าเริ่มแล้วครับพี่น้องเริ่มแล้วครับผม เริ่มแล้วเริ่มแล้วครับนี่กุ๊กนี่สั่งมาจากอะไรนี่เยอรมัน อ๋อ
มาเขาต้องยามาเขา
ฮะสั่งจากหมาเขา <laughs> ไอเดียวแมว
เอออันนี้ก็ไม่ได้ไม่รื้ออันนี้ไม่รื้อ
ชัดเจน <laughs> จุกแหน่ ครัวเองก่อนครับพี่น้อง เอาปัดน้ำแห้งก่อน ปัดไปก่อนพี่น้องปัดน้ำมันแห้งหน่อยก่อน ปัดไปเรื่อยเละท้าก่อนกุ้งกุ้ง <laughs>
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครับพี่น้องได้เครื่องแล้วครับพี่น้องเครื่องติ้มเอง สุดจอดครับพี่น้องสุดจอดมันลอยเป็นแพร่ครับผม
นี่วักมาได้เลย
ใส่ใบกรูดก่อนพี่น้องใส่ใบกรูดใส่ใบกรูด
ไปเอาวักมาสิ
ใส่ใบกรูดกับใบราครับใบราหรือใบยี่รานะครับโอ้ยเต็มรูปแบบเลยครับพี่น้อง น้ำเดือดปุ๊บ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 ครับผม จ้า เป็ดไม่ต้องง่วงพี่น้องแซ่บปะบุงแน่นอนครับ ชัดเจนโอ้ยพี่น้องไอ้ยังลังกาโอ้ย สุดๆครับพี่น้องสุดๆสุดๆมันลอยเป็นแพร่เลยครับ สุดยอด เอาเลยกับป้อมเอาเลยกับป้อมหุ้งข้าวถาแล้วเหรอ หัวเป็ดเจ็ดหุ้งข้าวถากับพี่น้อง จัดเจน
พอได้กินดังกัน
พอได้กินดังกันเดียวพอได้ชิงดังกันละ อะไร กินข้าวร้อนๆกันสักเดียวกับป้อมอืมเลยครับเลยครับโอ้สุดยอดครับสุดยอดมันลอยเป็นแพเลย โอ้ยหุ้งข้าวถาพี่น้อง สุกเลยสุกเลยพอได้กินข้าวดัง อืม ปับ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 กับป้อม อายาลังกา อืม หุงข้าวตาข้าวร้อนๆครับพี่น้อง กินกับแกงเป็ดเดี๋ยวไอ้ลังกา เออ ข้าวดังนี่จุกจักเดียว จุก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  ไม่ไอ้คอย อืมเดี๋ยวนะต้องดงก่อนดงดอกผักก่อนแข่งข้าวดังนะพี่น้อง อัดเลย ข้าวดังก่อนข้าวดังก่อน อืม ย่ำร้อนร้อนนะพี่น้องย่ำร้อนร้อนโอ้ อืม สุดยอดน้องเออข้าวดังน้องข้าวดัง อืมสุดยอดเลยพี่น้อง <coughs> ชิมครับชิมชิมชิมว่าชิมแล้วครับผม
นี่มาตัว
ข้าวร้อนร้อนนะพี่น้องข้าวร้อนร้อนนะแกงเป็ด นะครับกดติดไลค์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับผมกดเข้าไป search อ่าใน YouTube ครับผมอยู่ที่บ้านบ้าน by ตาเล็กครับผม
คลิปหน้า พบกันมาได้โปรดติดตามชมนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผม เล็ก